ดูดวงชาวราศีตุลพ้นวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมคนคนนั้นแอบชอบ ครับคนคนนั้นคือใครนะผมสังเกตนะจะเป็นคนในออฟฟิศของท่านก็ได้เป็นที่ทำงานก็ได้ในสถานที่ศึกษาเล่าเรียนก็ได้เพราะฉะนั้นใครบางคนแอบชอบเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตาครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาก่อนอื่นท่านใดสนใจทักมา ตะกรุดสาริกา นะครับผมสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรานะครับผมใครอยากได้ตะกรุดสาริกาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับผมตะกรุดสาริกานะครับผมพกติดตัวไว้นะครับเอาไปเลี่ยมทองได้นะครับเล็กๆอย่างนี้ นะครับผม ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมติดแล้วพกติดตัวไว้จะได้มีคนรักมีแต่คนเมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงจะได้เซ็นเช็คให้ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาแล้วนี่หมอซันได้มาก็เรียกสีพึ่งสาริกา นะครับสีพึ่งสาริกาได้กล่องมาแบบนี้เลยนะพี่ลุง ลุงเขาได้มาแบบนี้จากวัด นะครับผม นี่สีพึ่งสาริกา สามพันห้าร้อย บาทนะครับแค่ตะกรุดก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับดอกละ นะครับผมสีพึ่งอีกนะผมก็มันต้องคู่กันสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส นะเพราะฉะนั้นมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาใครบางคนแอบตกหลุมรักคุณ เขาแอบชอบคุณนะ นะผมแล้วทำยังไงอ่ะในเมื่อตำแหน่งดวงชะตาตกหลุมรักมันจะเป็นยังไงมันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย แล้วใครบางคนอาจจะล่อลวงลวงหลอกคุณ นะผมทำให้คุณตกหลุมรักแอบหลงรักหลงไหล The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคทางด้านเรื่องความรัก เงินทองนะเป็นของนอกกายความรักยิ่งใหญ่ที่สุด The Empress ทางด้านเรื่องความรักจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหารคู่เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นความรักของคุณจะดูโดดเด่นเป็นพิเศษใครคนนั้นแอบตกหลุมรักแอบหลงชอบ ในมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันนับทำตามกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ ทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎ มีดดาบปักลงมาเต็มตัวอาจจะมีเรื่องกระวนกระวายกระสับกระส่ายให้ท่านอดทนอดกลั้น ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต มีดดาบปักตรงกลางใจมีเรื่องให้อกหักแต่ไม่นานไม่ช้าจะมีการพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ความรักของคุณจะเกิดความตั้งมั่นเกิดการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นนะผมท่านจะได้รับความรักอันยิ่งใหญ่ นะครับผมเพราะฉะนั้นดวงนี้ผ่านพ้นในช่วงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตานี้นะผมทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะประเดประดังเข้ามาเกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ให้รื่นเริงสุขสันต์หันษานะครับเกิดความตั้งมั่นนะครับผมให้มีความสุขเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นคนคนนั้นเข้ามานับติดกับดักในมนต์เสน่ห์มนต์จันทรามันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษ นะครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนา นะครับผมในเรื่องราวต่างๆเปิดไพ่ขึ้นมาก่อนนะครับผมเขาเรียกว่าปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนะครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น นะครับผมนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาคนคนนี้แอบหลงรักหลงไหลนะครับผมเทวดาจะส่องแสงหาหนทางทางด้านเรื่องความรักให้กับคุณ มันถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ นะมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะครับซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้นะครับ ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมดวงชะตานี้กำลังอาจจะมีใครบางคนแอบตกหลุมรักหลงไหลในช่วงชะตานี้อยู่ก็ได้ นะครับท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆนะครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลเปรียบเหมือนการเดินทางผ่านป่าหมอกหนาที่ค่อยๆเริ่มกระจายตัวเผยให้เห็นเส้นทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น พลังงานที่เคยสับสนและไม่แน่นอนในช่วงที่ผ่านมากำลังค่อยๆปรับตัวเข้าสู่จังหวะที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น แต่การเดินทางนี้ไม่ได้ราบรื่นไปเลยคุณจะต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความอดทนในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา ด้านการงานช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเอง การงานในเดือนนี้เปรียบเหมือนการขึ้นเขาที่สูงชันคุณอาจรู้สึกว่าต้องใช้แรงมากกว่าปกติในการทำงานให้สำเร็จโดยเฉพาะในสัปดาห์แรกของเดือนคุณอาจพบว่ามีงานที่ค้างคาจากเดือนก่อนหน้ารออยู่หรืองานใหม่ที่เข้ามาต้องการความละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในฝ่ายขายหรือบริการลูกค้าอาจพบว่าลูกค้ากลุ่มหนึ่งมีความต้องการที่ซับซ้อนกว่าที่คาดไว้ทำให้คุณต้องปรับแผนการนำเสนอหรือแก้ไขข้อเสนอหลายรอบ หรือหากคุณทำงานออฟฟิศอาจพบว่าโปรเจกต์ที่คิดว่าจะใช้เวลาสั้นๆกลับมีรายละเอียดที่ต้องดูแลมากกว่าที่คิด อย่างไรก็ตามช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่สะสมมาผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานจะเริ่มสังเกตเห็นความสามารถและความทุ่มเทของคุณมากขึ้นนี่อาจนำมาสู่โอกาสใหม่ๆเช่นการได้รับมอบหมายงานที่สำคัญกว่าการถูกเชิญเข้าร่วมประชุมระดับสูงหรือการได้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการพิเศษ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงหลังวันที่ สิบห้า เป็นช่วงที่เหมาะสมในการส่งใบสมัครหรือนัดสัมภาษณ์ เพราะบุคลิกและความมั่นใจของคุณจะส่องประกายได้เด่นชัด ในช่วงปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในที่ทำงาน อาจเป็นการปรับโครงสร้างทีม การเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงาน หรือการมีเพื่อนร่วมงานใหม่เข้ามา อย่าตื่นตระหนกกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เพราะในท้ายที่สุดแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อคุณในระยะยาว ที่สำคัญคือต้องรักษาความยืดหยุ่น และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ คำแนะนำสำหรับการงาน จดบันทึกความคืบหน้าของงานอย่างเป็นระบบ เพราะจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมชัดเจน และสามารถรายงานผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อจำเป็น อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานที่มีประสบการณ์มากกว่า เพราะในเดือนนี้การทำงานเป็นทีมจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำงานคนเดียว ด้านการเงิน ความระมัดระวังคือกุญแจสำคัญ การเงินในเดือนนี้ต้องการความรอบคอบเป็นพิเศษ รายได้ของคุณค่อนข้างคงที่ แต่รายจ่ายอาจมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมกลายเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น การสั่งอาหารเดลิเวอรี่บ่อยครั้งเพราะเหนื่อยจากการทำงาน การซื้อของออนไลน์เพราะมีโปรโมชั่นช่วงปลายปี หรือค่าใช้จ่ายในการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงที่เพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาล สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อยเมื่อจ่ายครั้งละหน่อย แต่เมื่อรวมกันแล้วอาจทำให้งบประมาณเดือนนี้ตึงตัวได้ ในช่วงต้นเดือน คุณอาจมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น การซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ การต่ออายุประกันต่างๆ หรือการซื้อของขวัญสำหรับคนในครอบครัว แม้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่คาดหวังไว้แล้ว แต่จำนวนเงินที่ต้องจ่ายจริงอาจสูงกว่าที่ประเมินไว้เล็กน้อย ดังนั้น การวางแผนการเงินล่วงหน้าจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณมีเงินฉุกเฉินหรือเงินสำรองไว้ นี่คือเวลาที่เหมาะสมในการใช้ประโยชน์จากมัน อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางถึงปลายเดือน อาจมีรายได้เสริมเข้ามาบ้าง เช่น โบนัสประจำปี เงินคืนภาษี รายได้จากงานพิเศษ หรือการขายของที่ไม่ใช้แล้วได้ราคา สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว อาจได้รับคำสั่งซื้อที่มากขึ้นในช่วงเทศกาลนี้ เมื่อมีรายได้พิเศษเข้ามา อย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายทันที ให้พิจารณาแบ่งส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออม หรือลงทุนในสิ่งที่จะสร้างมูลค่าระยะยาว เช่น หลักสูตรเรียนที่เพิ่มทักษะ หรือการลงทุนในสุขภาพของตนเอง เรื่องการลงทุนในเดือนนี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ หากมีคนมาชักชวนให้ลงทุนในโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูงแบบรวดเร็ว ให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ อย่าใจร้อนหรือตัดสินใจเพราะแรงกดดันจากผู้อื่น ลงทุนเฉพาะในสิ่งที่คุณเข้าใจ และพร้อมจะรับความเสี่ยงได้จริง ๆ เท่านั้น คำแนะนำสำหรับการเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดตลอดเดือน ตั้งงบประมาณสำหรับแต่ละหมวดหมู่ค่าใช้จ่าย เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าบันเทิง และพยายามปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากมีรายจ่ายที่ไม่จำเป็น อย่าลังเลที่จะปฏิเสธตัวเอง คิดถึงเป้าหมายทางการเงินระยะยาวของคุณเสมอ ด้านความรัก การเปิดใจและความเข้าใจ สำหรับชาวราศีตุลที่โสดอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับเรื่องความรัก พลังงานของคุณในเดือนนี้มีความน่าดึงดูดมากขึ้นทำให้คนรอบข้างสังเกตเห็นเสน่ห์ของคุณมากกว่าเดือนที่ผ่านมา โอกาสในการพบปะคนใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรก คลาสเรียน หรือกลุ่มชุมนุมกลุ่มเพื่อนที่มีความสนใจร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณไปร่วมกิจกรรมวิ่งมาราธอน คลาสเรียนทำอาหาร หรือกลุ่มอ่านหนังสือ คุณอาจพบกับใครสักคนที่มีพลังดึงดูดใจ คนคนนี้อาจไม่ใช่คนที่คุณปิ๊งครั้งแรก แต่ยิ่งคุยกันมากเท่าไหร่ ยิ่งพบว่ามีจุดร่วมและความเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ โอกาสที่จะมีคนมาเข้าหาหรือแสดงความสนใจในตัวคุณจะเพิ่มมากขึ้น อย่าปิดกั้นตัวเองหรือแสดงท่าทีเย็นชาจนเกินไป ให้โอกาสในการรู้จักกันอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตาม ระวังอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือลงลึกเร็วเกินไป ใช้เวลาสังเกตและทำความเข้าใจอีกฝ่ายให้มากขึ้น ดูว่าเขามีความจริงใจจริงหรือแค่ชั่วคราว บางครั้งความรู้สึกที่เกิดขึ้นเร็ว อาจลดลงเร็วเช่นกัน ดังนั้นการไม่พึ่งรีบร้อนจะช่วยปกป้องหัวใจของคุณได้ สำหรับคนที่เพิ่งหมดความสัมพันธ์มาบ้าง เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการเยียวยาตัวเอง และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา อย่าเพิ่งรีบกลับไปหาอดีต แม้จะมีความรู้สึกอยากคุยหรือพบกันบ้าง ให้เวลาตัวเองมากกว่านี้ สำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงทดสอบความเข้าใจ และความอดทนระหว่างคุณกับคู่ของคุณ ในช่วงต้นเดือนอาจมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นจากความเครียดที่คุณ หรือคู่ของคุณมีจากเรื่องงานหรือครอบครัว ความเครียดนี้อาจสะท้อนออกมาในรูปแบบของความหงุดหงิดง่าย การพูดจาไม่ค่อยมีน้ำใจ หรือการไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ยกตัวอย่างเช่น คู่ของคุณอาจต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยครั้งทำให้ไม่สามารถนัดกินข้าวเย็นด้วยกันได้ หรือคุณเองอาจเหนื่อยล้าจนไม่มีพลังจะคุย หรือทำกิจกรรมร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ถ้าสะสมไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการสื่อสารที่ดี อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ กุญแจสำคัญในเดือนนี้ คือการสื่อสารอย่างเปิดเผย และฟังกันด้วยความตั้งใจ เมื่อมีปัญหาหรือความรู้สึกไม่สบายใจ อย่าปล่อยทิ้งไว้หรือเก็บกดจนระเบิด แต่หาเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันอย่างสงบ บอกคู่ของคุณว่าคุณรู้สึกอย่างไร และพร้อมจะฟังว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไรเช่นกัน การใช้คำพูดที่อ่อนโยน และแสดงความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ในช่วงกลางเดือน ความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้น โดยเฉพาะหากทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น แม้แค่กิจกรรมเล็กๆ เช่น ดูหนังที่บ้าน ไปเดินเล่นในสวนป่าสาธารณะ หรือทำอาหารด้วยกัน ก็สามารถช่วยเสริมสร้างความผูกพันได้ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวในปีหน้า การคุยเรื่องการเงินและการออมร่วมกัน หรือแม้แต่การคุยถึงความสัมพันธ์ในระยะยาว การมีเป้าหมายร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์มีทิศทางที่ชัดเจน และแข็งแรงยิ่งขึ้น คำแนะนำสำหรับความรัก ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีเสมอ เพราะเมื่อคุณมีความสุขกับตัวเอง มีพลังงานที่ดี คุณจึงสามารถให้ความรักและความเข้าใจกับคนอื่นได้อย่างเต็มที่ และสำหรับคนที่กำลังมองหาความรัก อย่าหมกมุ่นกับการหาคนจนลืมใช้ชีวิตให้มีความสุข บางครั้งความรักมักมาถึงเมื่อเราไม่ได้คาดหวังมากเกินไป สรุป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้สำหรับชาวราศีตุลทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความรัก ท้าทายที่เข้ามาไม่ได้มีเพื่อทำร้ายคุณ แต่เพื่อช่วยให้คุณแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น จงเชื่อมั่นในตัวเอง ใช้ความรอบคอบและความอดทน ไม่นานคุณจะเห็นว่าทุกสิ่งกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้น